อยากสั่งสินค้าออนไลน์ แต่ไม่อยากชำระเงินโดยทันที เราสามารถสั่งสินค้านะครับใน Shopee แบบเก็บเงินปลายทางได้นะครับ วิธีนี้สะดวกมากนะครับ และปลอดภัยอีกด้วยสำหรับมือใหม่หลาย ๆ คนเนาะก็สำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันทีละขั้นตอนเลยครับ โอเค ก็อันดับแรกนะครับ เริ่มต้นจากการเข้าไปที่แอป Shopee เลยเนาะ จากนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สินค้าอะไรนะครับ ก็มาค้นหาตรงช่องนี้เลย สมมุติว่าผมเป็นรองเท้าแล้วกันนะครับแบบนี้เลย จากนั้นกดค้นหานะครับ และมันจะมีตรงนี้นะครับ ตัวกรอง ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปเลย เลื่อนขึ้นไปนะครับ มันจะมีคำว่าชำระเงินปลายทาง ตรงนี้อยู่นะครับให้เรากดเข้าไปเลย จากนั้นกดตกลงนะครับ โอเค สินค้าทั้งหมดนะครับ หลังจากที่เรากดตัวกรองแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นสินค้าที่เราสามารถสั่งของไว้ และจะเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เลือกหาสินค้าก่อนเนาะ อยากได้สินค้าตัวไหนนะครับ ก็เลือกได้เลย โอเค เมื่อเลือกสินค้าได้แล้วนะครับ ให้เรากดซื้อสินค้าเลย จากนั้นมันจะมีไซส์รายละเอียดของสินค้าเนาะ ก็เลือกให้เรียบร้อยนะครับ และกดซื้อสินค้าตรงนี้เลย โอเคครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีโค้ดส่วนลดหรือว่าโค้ดส่งฟรีนะครับก็มากดตรงช่องนี้เลย ตรงนี้ผมมีโค้ดส่งฟรีอยู่เนาะก็กดโค้ดส่งฟรีเลย จากนั้นกดตกลงนะครับ ครับผมและตรงนี้นะครับ coin สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มี coin ก็สามารถใช้ coin นะครับเป็นส่วนลดค่าสินค้าได้นะครับ ก็มากดตรงนี้เนาะจากนั้นนะครับให้เรากดชำระเงินเลย โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกรอกที่อยู่ให้เรียบร้อยเนาะอยากให้สินค้าส่งมาหาเราที่ไหนนะครับ ก็กรอกที่อยู่เลย เมื่อกรอกที่อยู่เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาดูตัวเลือกการจัดส่งตรงนี้นะครับ ส่วนมากแล้วสินค้านะครับที่สามารถเก็บเงินปลายทางได้ เขาจะใช้ขนส่งของเคอรี่นะครับไปรษณีย์ไทย DHL นะครับและ Ninja Van เนาะ โอเคครับ จากนั้นนะครับเรามาดูตรงหัวข้อสำคัญตรงนี้นิดนึงนะครับ วิธีการชำระเงินนะครับตรงนี้ให้เรากดเข้าไปนะครับ และเลือกวิธีการชำระเงินแบบปลายทาง จากนั้นกดยืนยันเลยครับ โอเค เมื่อเรานะครับระบุรายละเอียดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดสั่งสินค้าได้เลย มันก็จะขึ้นว่าสั่งซื้อสินค้าสำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรา back ก่อนเนาะ back อีกทีนะครับ เราจะเข้าไปที่หน้าฉันนะครับตรงนี้นะครับสินค้าของเราที่เราสั่งไปเมื่อกี้ มันจะไปอยู่ตรงสถานะที่ต้องชำระอยู่นะครับ ก็ระบบนะครับจะใช้เวลาในการตรวจสอบรายละเอียดของเรานะครับ และอนุมัติภายใน 30 นาทีนะครับจากนั้นเมื่อเขาอนุมัติแล้วนะครับ สินค้าที่อยู่ในสถานะที่ต้องชำระนะครับ ก็จะย้ายไปอยู่ในสถานะที่ต้องจัดส่งเนาะแบบนี้เลย โอเคครับ หลังจากนี้นะครับเราก็รอสินค้านะครับ ส่งมาหาเราตามที่อยู่ที่เรากรอกไปนะครับ และนะครับเมื่อสินค้ามาส่งหาเราแล้ว เราก็นำจำนวนเงินค่าสินค้าและค่าขนส่งเรานะครับ จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ที่มาส่งสินค้าเรานะครับ เพียงเท่านี้นะครับวิธีการซื้อสินค้าใน Shopee นะครับแบบเก็บเงินปลายทางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับง่ายๆแบบนี้เลย โอเคเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันนะครับ หากใครนะครับมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ